สิบห้าธันวาสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ผมอยู่ที่สถานีวิจัยยางบุรีรัมย์ครับนะ ผมผมวันนี้ผมดีใจมากนะ ผมเจอต้นยางในอุดมคติของผม นี่นี่ ต้นเบลเลอร์เลยนะนี่ โอบไม่หุ้มเนะผมว่าต้องอายุมากกว่าสี่สิบปีแน่เนี่ยอย่างเงี้ยนะ ทำไมถึงเรียกว่าต้นยางในอุดมคติ นี่ไง กิ่งก้านสาขาเยอะครับ กิ่งก้านสาขาเยอะ ในอดีตน่ะ เรามักจะลิด แขนงของของของ กิ่งเนี่ยออกครับนะให้ต้นยางสูงๆขึ้นไปครับนะซึ่งวิธีนั้นมันไม่ทนพายุฤดูร้อนครับนะแต่ถ้าเป็นแบบนี้นะต่อไปนี้นะพี่น้องนะถ้าจะปลูกยางใหม่นะ ให้ปลูก เจ็ดคูณเจ็ดเมตรเลย ไร่หนึ่งปลูกแค่สี่สิบต้นพอเอาต้นขนาดนี้ต้นแบบเนี้ยต้นแบบเนี้ยให้มันอยู่ได้เป็นร้อยปีเลยเนี่ยแบบเนี้ย ถ้าทรงพุ่มเขาแบบนี้นะ เขาแตกกิ่งก้านสาขาเยอะมากครับเหมือนต้นโพแล้วนะนี่นี่นี่เขาอยู่ได้เป็นร้อยปีนะครับนะ ทีนี้ การที่จะ เพิ่มผลผลิตเขาก็ทำเหมือนที่ผมเคยพูดบ่อยๆคือ ใช้เสียมแซะนี่ครับ แซะเปลือกพวกนี้ทำความสะอาดของเขาครับนะทำให้สะอาดครับนี่นี่มาดูมาดูด้านนี้มาเออนี่นี่นี่มาดูครับมาดูดูนี่ นี่นี่ โอ้โหนี่มีมดเยอะแยะเลยเห็นไหมนี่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  แซะให้สะอาดครับ แซะให้สะอาด เอาเสียมนะใช้เสียมนะ คนต้นก็แซะสะอาดครับนะ ก็เอาปุ๋ยคอกใส่ฉีดพ่นด้วยน้ำหมัก อี เอ็ม สูตรครูเซมนะ ฉีดขึ้นไปสูงๆครับให้เขาไหลอาบลงมาเลยนะนี่ อย่างต้นเนี้ยผมว่าไม่ต่ำกว่าสองกิโลต่อมีดนะนี่ต้นอย่างนี้นะต้นใหญ่ๆอย่างนี้นะ นี่นี่นี่ผมหามานานเลยนะว่าต้นยางอุดมคติเจอแล้วนี่เจอแล้วนี่เจอแล้วนี่ย้ำอีกครั้งครับ ยางอยู่ได้เป็นร้อยปีนะ ดูแลเขาดีๆ กรีดยางวันเว้นวัน รอยแผลกรีด ครึ่งหนึ่งของลำต้น ทำความสะอาดเปลือกฉีดพ่นด้วยน้ำ อี เอ็ม สูตรครูเซมใส่ปุ๋ยคอกแค่นี้พอครับนี่ทำให้ต้นแบบนี้ อันนี้ต้นใหญ่เนี่ยแต่ดูแล้วดูว่าแล้ว เขาก็อาจจะ ไม่ไม่ค่อยดูแลดีเท่าไหร่ครับเนี่ยนะ อย่าลืมครับ หนึ่งไร่ปลูกแค่สี่สิบต้นพอเอาต้นใหญ่ๆ ปูเป็นคนปลูกนะ กรีดยางตัดยางได้ถึงรุ่นหลานครับ สงสัยโทรมานะศูนย์ แปด เจ็ด สอง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ครูสะเอ็มบุญเสนาเอาสวัสดีครับ